สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับคลิปรีวิวจักรโพ้ง สองหนึ่งศูนย์สี่ ดี จาก Brother หลายท่านที่ไม่เคยใช้งานจักรโพ้งมาก่อนเลย คงมีข้อสงสัยต่างๆนะคะ ว่าจักรโพ้งคืออะไร ใช้งานยังไง ใช้งานลักษณะไหนได้บ้าง เราก็จะมาหาคำตอบกันในคลิปรีวิวนี้ค่ะ แต่ก่อนไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Pinn Shop Thailand ค่ะ จักรโพ้งจะเป็นจักรที่ใช้เพื่อเย็บริมผ้ากันลุ่ยโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเราจะเห็นแล้วก็นิยมใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเสื้อผ้าหรือของใช้ต่างๆ เพราะว่าของพวกนี้ต้องการตะเข็บแข็งแรง ชิ้นงานต้องไม่ขาดหรือไม่ปริง่าย แต่จักรโพ้ง Brother รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้ในครัวเรือนโดยเฉพาะ เพราะว่าพกพายกย้ายง่าย แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อยากเย็บเสื้อผ้าใส่เอง หรือเริ่มต้นธุรกิจสำหรับตัดเย็บเสื้อผ้าจำหน่าย เพียงแค่ตั้งโต๊ะเสียบปลั๊กและร้อยด้ายให้ถูกแค่นี้ก็ใช้งานจักรโพ้งได้ละค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูจุดเด่นสี่ข้อของจักรโพ้งรุ่นนี้กันค่ะ ข้อหนึ่ง ความแตกต่างของจักรโพ้งและก็จักรเย็บ เคยสงสัยกันไหมคะว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีจักรโพ้งติดบ้านหรือเปล่า ถ้ามีจักรเย็บผ้าอยู่แล้วสามารถเย็บคลุมริมกันลุ่ยได้ไหม อันดับแรกก็ต้องขออธิบายก่อนนะคะว่าจักรเย็บผ้าที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันใช้ได้เพียงแค่สองเส้นเท่านั้น ก็คือด้ายบนที่ร้อยใส่ในเข็ม แล้วก็ด้ายล่างที่อยู่ในกระสวย เวลาเย็บริมคลุมผ้ากันลุ่ยเนี่ยสามารถทำได้ค่ะ แต่ว่ามันก็ยังจะมีเศษผ้าหรือริมผ้าลุ่ยออกมาอยู่ดี มันก็ยังจะไม่เรียบร้อยและสวยงาม มันเหมาะที่จะใช้สำหรับภายในบ้านเท่านั้น ซึ่งจะแตกต่างกับการทำงานของจักรโพ้งที่ใช้ได้ถึงสี่เส้นด้วยกัน ทำให้ได้ตะเข็บที่แข็งแรงไม่ขาดไม่ปริง่าย เรียบร้อยสวยงามกว่าจักรเย็บผ้าค่ะ ซึ่งมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเย็บเสื้อผ้าใส่เอง เพื่อต้องการความเรียบร้อยสวยงามของตะเข็บ หรือคนที่อยากเปิดร้านทำธุรกิจตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อจำหน่าย จะได้ส่งต่อชิ้นงานสวยๆเรียบร้อยให้ลูกค้าค่ะ ข้อสอง ฟังก์ชัน จักรรุ่นนี้จะมีฟังก์ชันมาให้อย่างครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการร้อยด้ายที่ตัวเครื่องจะมีตัวเลขกำกับอย่างชัดเจนทุกขั้นตอน โดยจะแยกสีของด้ายแต่ละเส้นให้เห็นชัดเจน ทำให้การร้อยด้ายง่ายขึ้นและไม่สับสนค่ะ ปุ่มปรับแรงตึงด้ายที่ตัวเครื่องจะมีปุ่มสำหรับปรับความตึงด้ายมาให้ฝังในตัวเครื่องเลยนะคะ โดยที่เราจะปรับความตึงได้ทั้งสี่เส้นเพื่อให้เหมาะสมกับผ้าที่เราจะเย็บ โดยแต่ละเส้นจะแตกต่างกันยังไง เราก็จะอธิบายเริ่มจากขวามือไปซ้ายมือเลยค่ะ เส้นที่หนึ่ง ด้ายล่าง เส้นที่สอง ด้ายบน เส้นที่สาม ด้ายเข็มขวา และเส้นที่สี่ ด้ายเข็มซ้ายค่ะ ตะเข็บหลากหลายแบบจาก Brother สองหนึ่งศูนย์สี่ ดี สามารถเย็บตะเข็บโพ้งด้วยด้าย สาม หรือ สี่ เส้นก็ได้ และยังปรับความกว้างของตะเข็บได้ตั้งแต่ สามถึงเจ็ด มิล ปรับความถี่ได้สูงสุดมากถึง สี่ มิล แถมยังสามารถม้วนริมกลมและเย็บรูดย่นได้อีกด้วย ทำให้การเย็บเก็บริมผ้าสามารถใช้ประโยชน์จากตัวเครื่องได้อย่างครอบคลุม โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม มีใบมีดตัดริมผ้า ใบมีดตัดริมผ้าจะช่วยตัดผ้าส่วนเกินหรือเศษผ้าส่วนเกินในขณะที่เราโพ้งทำให้ได้ตะเข็บเรียบร้อยแล้วก็สวยงาม แต่ในกรณีที่เราตัดผ้ามาพอดีแล้วก็สามารถพับเก็บใบมีดได้ถ้าเราต้องการค่ะ Free Arm ไม่ใช่มีเพียงแค่จักรเย็บผ้าเท่านั้นนะคะ ที่จะเย็บชิ้นงานทรงกระบอกแคบๆเล็กๆได้ จักรโพ้งตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เพียงแค่ถอดฐานด้านข้างออก เราก็สามารถเย็บขากางเกง หรือเย็บแขนเสื้อได้ง่ายๆเลย ข้อสาม ประสิทธิภาพของตัวจักร จักรโพ้งรุ่นนี้สามารถเย็บผ้าได้หลากหลายชนิด ตั้งแต่ผ้าบางจนถึงผ้าหนา อาทิเช่น ผ้ายืด ผ้ายีน ผ้าแก้ว ผ้าชีฟอง ผ้าคอตตอน หรือแม้กระทั่งผ้าลื่นๆมันๆอย่างผ้าซาตินก็สามารถเย็บได้ค่ะ ข้อสี่ อุปกรณ์เสริม จักรโพ้งไม่ได้มีไว้แค่ช่วยเก็บริมผ้าอย่างเดียว แต่ยังจะเพิ่มความหลากหลายของตัวจักรด้วยการใช้ตีนผีชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตีนผีสอย ตีนผีจับจีบผ้า ตีนผีติดมุก ตีนผีกุ้นริมผ้า ตีนผีเย็บยางยืด ใครที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่ร้าน Pinn shop ทุกสาขาทั่วประเทศ จบไปแล้วนะคะกับจุดเด่น สี่ ข้อหลักๆของจักรโพ้ง สองหนึ่งศูนย์สี่ ดี จาก Brother ที่ตอบโจทย์สำหรับคนชอบงานตัดเย็บ และใช้งานหุ้มริมผ้าได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นใช้งานง่าย ร้อยด้ายสะดวก มีตัวเลขกำกับเห็นชัดเจน มีใบมีดตัดผ้าทำให้ริมผ้าเรียบเนียนสวยงามเรียบร้อย สามารถโพ้งริมผ้าได้หลากหลายชนิด สามารถปรับตะเข็บได้หลากหลายรูปแบบ มีตีนผีที่เป็นอุปกรณ์เสริมที่สามารถซื้อเพิ่มเข้ามาเพื่อใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นตีนผีสอย ตีนผีจับจีบ ตีนผีเย็บยางยืด ทำกุ้น และติดมุกเพื่อรองรับการโพ้งชิ้นงานที่หลากหลาย และไม่ต้องกลัวนะคะว่าหลังจากซื้อจักรโพ้งตัวนี้ไปแล้ว เวลามีปัญหาจะทำยังไง เพราะทาง Pinn Shop ของเรามีคอร์สเรียนออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี community และกลุ่มคนรักจักรเย็บผ้า Pinn shop ให้แลกเปลี่ยนเทคนิคดีๆและวิธีการเย็บแบบต่างๆ มีเพจ Facebook และ YouTube ของ Pinn Shop ที่จะแชร์เทคนิคและไอเดียงานเย็บใหม่ๆ แถมจักรรุ่นนี้ยังรับประกันจาก Brother ถึง หนึ่ง ปีเต็มๆเลยค่ะ จัดมาให้ขนาดนี้แล้วชักอยากได้จักรโพ้งรุ่นนี้กันแล้วใช่ไหมคะ จักรตัวนี้จะมีจำหน่ายที่ร้าน Pinn Shop ทุกสาขาในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ หรือติดต่อสั่งซื้อที่ช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นในหน้าจอตอนนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเราก็จะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ